ไปประเด็นถัดไปเลย มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเขากระโดงสำหรับบ้านใหญ่บุรีรัมย์แล้ว
ค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวดีสำหรับนายกอนุทินด้วย เพราะว่าสรุปว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้อง เกี่ยวกับการสอบที่รันเวย์ใช่ไหมที่โผล่ไปกลางถนน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้อง กรณีที่มีการยื่นกล่าวหานายอนุทิน ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในการใช้อำนาจเอื้อเอกชน ขอใช้ถนนสาธารณะเป็นทางขึ้นลงอากาศยาน โดยศาลเห็นว่าผู้ร้องไม่ได้ยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินตามขั้นตอนค่ะ จึงไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสามนอกจากนี้นะคะยังมีคดีเรื่องของการเลือกสวค่ะ ซึ่งทางด้านผู้ร้องเนี่ยมีการขอให้ศาลวินิจฉัยว่าการดำเนินการเลือกสวของกกต.ไม่สุจริตและไม่เป็นการลงคะแนนลับค่ะ แล้วก็มีการขอให้เพิกถอนการเลือกสว โดยศาลวินิจฉัยว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของกกต.หากผู้ร้องเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์สามารถใช้สิทธิทางศาลอื่นได้อีกทั้งขั้นตอนการร้องเรียนนะคะก็ไม่เข้าเกณฑ์ตามกฎหมาย จึงมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งคดีค่ะ ก็คือคดีที่มีการร้องประธานกกต.และพวก โดยมีการร้องนะคะ แล้วก็กล่าวหาว่ากกต.เอื้อประโยชน์และละเว้นไม่รับเรื่องร้องทุจริตการเลือกสว โดยศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าผู้ร้องเคยยื่นเรื่องเดียวกันมาก่อนแล้ว และถูกศาลไม่รับคำร้องไปแล้วค่ะ ดังนั้นการยื่นซ้ำก็ไม่เป็นสาระอันควรพิจารณา จึงมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องค่ะ
สรุปยกสามประเด็นเลยใช่ไหมประเด็นรันเวย์หนึ่งเพราะว่าร้องไม่ถูกช่อง
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องเลือกสวใช่ไหมอันนี้เขาก็ยก
ใช่ค่ะ เลือกสวก็ยก แล้วก็เรื่องของการร้องประธานกกต.ก็ยกค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ